แล้วมาออกไอ้กวนกาลงก้าวมันต้องว่ามาออกป่าเลี้ยนก้าวยันตาก้าวตรงมานายงยังไม่มาออกไอ้ตีอันดามันแกว่า เออจริงไปใจกล่องตอมลาว ต่างใจนมเปรี้ยวจริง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 
ผมแหล่แหล่ผมเดินไปว่านี่ แหล่แหล่มันไกลก็เบอร์เราต่อได้ตึ้น ควันคนบอตันควันเป็น ว่าพื้นนี่ตดลน
ฮะ
ไปจนไม่ไปจนนี่ตดลน
ไม่ว่านไม่พอมันลนตด ไร
อันในตดลนโอเคนะไปจนไม่ไปจน
มันก็ไปแล้วใครว่าได้อ่ะ
การรถต่อได้นี่
กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพงอ๋อไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใกล้ก็เลย มันลำบากไปเลยคนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้ อ่ะ กันน้อยได้กันแล้วเออ กาโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้ใจ กาผมก็รักร่องรอยนะพี่ลงนะ
ไอ้ไล่ไปที่ยาดันดามันตันจอดลอย เป็นเล่นผมว่า
ไอ้แกงเล่นก็กินแต่ร่องรอยเขาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นเล่นมาเป็นเล่นนี่การรถนะ
อ๋อแพง
ก็แล้ว
ถ้าแพงก็อย่าไปมันเลย ผมไม่อายเพราะมันผมคนหัวขาด ผมบอกไอ้โรดเนี่ย ถ้าเต้นไม่ไปก็ไม่ต้องแรง ว่าแพง ช่องรอยไม่แม่ไปอยากกินเตียง ไปอันดามันไม่ใช่แค่ เวียนต่างระเบิดซี่เนาะโอ้อย่างนี้แตกไปเลย จะไปแต่ปลาโน่เหล่าเล่ามึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว อ๋อ
จอดลอยเยอะ
ช่องรอยถ้าปันนี้ถ้าเต้นกับเองกูไม่รอได้รอยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารอดรอยนึง
กำจอดลอยแล้วนะ แกตื่นตันขึ้นตันหลอนผม
เราลงอีไปไม่ไปอ่ะ
แกตื่นครับกับประมาณจอดลอย
ได้แต่มันได้ สองรอยก็ได้พี่ลองเห็นดูคนจนพร้อมกับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแชนแพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนมามัดจำก่อนสักร้อยนะ
ไอ้ไรก็
เอาเบียร์มามัดจำก่อนสักร้อย
เฮ้ตันไม่เชื่อผมนัดหลอนดัน
ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปตรงตับเตียงผมก็ต้องรอย มันว่าได้ไปตึงตับเตียงจากให้รอยเดียวตานนะ รอยมันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเที่ยคนถึง ไม่รอยรอยแรงปลื้อลาวเพื่อนว่าวันนั้น มันแรงอะโตกเลยมันว่าเปลืองมันเราเราก็เบงเพมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแปลมานาที่บานนาว คนลาวผมคนลาว มันรุมบานัดเนียนแล้ว ไม่ติดตำรวจแล้วผม น้ำมันก็แพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส รถยนต์รถเครื่อง รถเครื่องนี่ติดแก๊สคันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่กับเมียใจผมตกไป ไปตั้งตั้งเขาไว้แล้วเขาตั้งไม้มาแล้วครับผมมาจ่ายเบี้ยก็ที่กับตาผมติดแก๊สก็เลย
อ๋อนั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน
ไม่เอาเปลือกก็ยังแต่ก็ไม่ให้เออ
บ้ากันกูเลย
ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนนายกับหมากแล้วเที่ยวไว้หยอดเที่ยวนี้บ้านเราดีตั้งด่านเต็มเม็ดกลางล้น
เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งดัน